สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่งโปรดเกล้าแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี 2566 โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รักษาการนายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการจำนวน 762 นาย กองบัญชาการกองทัพไทยอาทิบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีเตรียมทหารรุ่นที่ 24 รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกโดมศักดิ์คำใสแสงหัวหน้าคณะฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด บิ๊กป๋องพลเอกอนุสรณ์คุ้มอักษรเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บิ๊กคลื่นพลเรือเอกปกครองมนทัดผลินเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือ บิ๊กหนึ่งพลอากาศเอกชานนท์มุ่งธัญญาเตรียมทหารรุ่นที่ 23 รองผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด โดยให้บิ๊กจินพลโทธีรยุทธ์จินหิรันเตรียมทหารรุ่นที่ 24 รองผู้บัญชาการหน่วยทหารพัฒนาขยับนั่งนักรบสีน้ำเงินผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ด้านกองทัพบกบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาเตรียมทหารรุ่นที่ 23 รองผู้บัญชาการทหารบกนายทหารคอแดงขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นบิ๊กโตพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกจะขยับขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก ส่วนบิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มาละคำเตรียมทหารรุ่นที่ 24 ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ด้านบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เตรียมทหารรุ่นที่ 24 เสนาธิการทหารบกที่อายุราชการยาวถึงปี 2570 ที่ช่วงแรกมีข่าวว่าอาจจะอยู่ตำแหน่งเดิมได้ขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและบิ๊กปูพลโทพนาแคล้วปอดทุกเตรียมทหารรุ่นที่ 26 แม่ทัพภาคที่ 1 ขยับขึ้นเป็นเสนาธิการทหารบกและได้เป็นแคนดิเดตลุ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกในปี 2567 ส่วนบิ๊กรุ่งพลโทชินุพงศ์รอดสิริเตรียมทหารรุ่นที่ 26 แม่ทัพน้อยที่ 1 เป็นแม่ทัพภาคที่ 1 คุมกำลังเมืองหลวงพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญเตรียมทหารรุ่นที่ 23 รองแม่ทัพภาค 2 เป็นแม่ทัพภาค 2 พลตรีประสานแสนสิริรักษ์รองแม่ทัพภาค 3 เป็นแม่ทัพภาค 3 ด้านกองทัพเรือบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ บิ๊กวินพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขเตรียมทหารรุ่นที่ 25 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือขยับขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือ ส่วนบิ๊กโอพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เตรียมทหารรุ่นที่ 23 เสนาธิการทหารเรือเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ขณะที่บิ๊กน้อยพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเตรียมทหารรุ่นที่ 24 หัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารเรือเป็นเสนาธิการทหารเรือและบิ๊กโป๋พลเรือโทชาติชายทองสะอาดเตรียมทหารรุ่นที่ 24 รองเสนาธิการทหารเรือขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ด้านกองทัพอากาศบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลเตรียมทหารรุ่นที่ 24 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ บิ๊กณพลอากาศเอกณรงค์อินทชาติเตรียมทหารรุ่นที่ 23 เสนาธิการทหารอากาศเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสารเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศ ส่วนบิ๊กเบิร์ดพลอากาศโทอนันตชัยแก้วศรีงามเตรียมทหารรุ่นที่ 22 ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศ บิ๊กแต้มพลอากาศเอกวิสรุตสุวรรณเนตรเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศและบิ๊กคิมพลอากาศโทเสกสรรคันธาเตรียมทหารรุ่นที่ 26 เจ้ากรมยุทธการทหารอากาศเป็นเสนาธิการกองทัพอากาศ นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งที่น่าสนใจคือพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้จัดทัพ5เสือทบรองรับบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกซึ่งขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ โดยเป็นสายตรงพลเอกประยุทธ์โดยมีบิ๊กโตพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่ 23 ขยับขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก และมีบิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มะละคำที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกเตรียมทหารรุ่นที่ 24 ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกคู่กับบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เสนาธิการกองทัพบกเตรียมทหารรุ่นที่ 24 ซึ่งถือเป็นแคนดิเดตด้วยจากสายคอเขียว ส่วนบิ๊กปูพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์ เตรียมทหารรุ่นที่ 26 แม่ทัพภาค 1 ขึ้นเป็นเสนาธิการกองทัพบกคู่บูพลเอกเจริญชัยและแคนดิเดตผู้บัญชาการทหารบกเพราะเป็นทหารคอแดง อย่างไรก็ตามคาดว่าเป็นการคืนให้ครั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาพลเอกธราพงศ์ซึ่งเป็นแม่ทัพน้อยหนึ่งแต่ไม่ได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งเพราะต้องหลบทางให้พลโทพนา สำหรับพลเอกธราพงศ์มีอายุราชการถึงปี 2569 ส่วนพลโทพนาจะเกษียณอายุราชการในปี 2570
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ